สวัสดีครับพบกับบอยครั้งครับบอยครับอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับรถที่บอยจะนำมารีวิวนะครับคือ Ford Ranger รุ่น เอ็กซ์ Plus Sport นะครับเป็นตัวแคปนะครับราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับเดี๋ยวบอยพามาชมนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็ติดเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับตัวของกระจังหน้านะครับบอยเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกระจังหน้า ทรง Raptor นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับเพิ่มความพิเศษก็คือจะมีไฟนะครับ แอล อี ดี นะครับเป็นเส้นนะครับอยู่ตรงกระจังหน้านะครับสามช่องนะครับข้างบนนะครับแล้วก็จะมี อักษรคำว่า Ford นะครับเป็นสีขาวนะครับตัดสีดำนะครับผม แล้วก็ตัวของไฟหน้าเองนะครับตัวนี้นะครับเป็นสีดำมาจากโรงงานนะครับผมแล้วก็จะมีที่บอยเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นตัวของ ครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ที่บอยติดตั้งเพิ่มนะครับก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับเพราะตัวนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ส่วนด้านบนเองนะครับตรงฝากระโปรงนะครับจะเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับตัวนี้นะครับก็จะไม่สูงจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่บังสายตาผู้ขับขี่ด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีน้ำเงานะครับสีเดียวตัวรถนะครับตัดกับดำด้านนะครับแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์นะครับตรงฝากระโปรงมาติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับเป็นคำว่า Ranger นะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับตัวด้านข้างเองนะครับเราติดตั้งคิ้วล้อหกนิ้วนะครับแบบมีหมุดนะครับให้กับลูกค้านะครับตัวนี้ไม่ได้เจาะตัวถังรถแต่ลูกค้าแต่อย่างใดนะครับใช้จุดยึดเดิมทั้งหมดนะครับแล้วล้อนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อ ลายดอกไม้นะครับขอบสิบหกนะครับใส่คู่กับยาง Maxxis เจ็ดร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้รถดู ลุยดูเท่มากขึ้นนะครับผม ในส่วนของด้านข้างเองนะครับบันไดข้างจะมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแต่ที่เพิ่มเติมนะครับจะมีสติ๊กเกอร์ลายสายฟ้านะครับเขียนคำว่า Ranger นะครับกับ Wildtrak นะครับ ตัวของแก้มข้างนะครับจะมีไฟเลี้ยวตรงแก้มข้างให้นะครับแล้วก็ตัวกระจกนะครับจะเป็นสีดำขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ก็ติดตั้งกันสาดเพิ่มเติมครับแล้วก็ราวหลังคานะครับตัวนี้ว่าติดตั้งฟิล์มนะครับความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเซรามิกนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเอ่อก็จะเป็นในส่วนของเบ้ารองมือเปิดนะครับ ที่ติดตั้งให้นะครับ ด้านท้ายเองนะครับก็จะมีในส่วนของเอ่อครอบฝาถังน้ำมันนะครับแล้วก็ตัว roll bar นะครับ roll bar เหล็กแขนยาวของ Outlander นะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของเขานะครับก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะครับ ตัวของกระจังหน้านะครับบอยก็คืนให้แล้วก็จะมีในส่วนของ liner นะครับที่ตั้งเพิ่มไปนะครับตัวนี้ด้านหลังนะครับตัวกระบะท้ายนะครับตัวนี้นะครับ จะมีสติ๊กเกอร์คำว่า Ranger นะครับตัวใหญ่อยู่แล้วก็เพิ่มเติมเป็นสีแดงครับเป็นลายลายยางล้อรถนะครับแล้วก็จะมีเบ้ากันรอยนะครับ มือเปิดด้านท้ายนะครับแบบปลายดาบครับแบบยาวแล้วก็ตัวกันชนท้ายนะครับก็มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเป็นสีดำสีเดียวตัวรถนะครับ อ่า ครอบไฟท้ายก็มีให้นะครับเดี๋ยวบอยดูรอบๆอีกทีนะครับ เดี๋ยวพาบอยพามาชมด้านในนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับบอยทำ เบาะหนังให้ลูกค้านะครับ ตัวเบาะแคปก็มีเบาะนั่งให้นะครับ ปูผ้ายางเข้ารูปนะครับ ยางกระดุมนะครับ เข้ารูปให้นะครับ เบาะหนังนะครับ สีดำเดินได้สีแดงนะครับ เดินขีดตรงกลางด้วยนะครับ ตัวพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ Airbag เอ บี เอส คู่นะครับ ตัวนี้ Airbag คู่นะครับ แล้วก็ที่เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ก็เหมือนโทรศัพท์เครื่องนึงเลยนะครับ มี Google Map นะครับ มี Netflix มี YouTube นะครับ ดูได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนจอเดิมออกไปนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ถามว่าถ้าลูกค้าซื้อไปใช้งานนะครับ ความคุ้มค่าคุ้มราคามีอยู่แล้วนะครับ ผมราคาเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากแต่งแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนนะครับ ก็โทรเข้ามาหาบอยได้นะครับ เบอร์บอยก็ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ บอยก็ sirimongkol ครับ สำหรับวันนี้นะครับบอยขอตัว ลาไปก่อนนะครับนำรถคันนี้ไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับและสวัสดีครับ